วันนี้เวลา 14 นาฬิกาที่โรงพยาบาลปัตตานี อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางพาติเมาะสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญดอกไม้พระราชทานและตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่นายมะการิงสามะและนายอับดุลรอฮิงหามะประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดกำลังพลกองบังคับการควบคุมสุริโยไทยขณะเคลื่อนย้ายยานพาหนะออกจากหน่วยภารกิจเบิกรับเครื่องแต่งกายสนามบริเวณเส้นทางสายเอเชียหมายเลข 42 บ้านตันหยงดาลออำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2566 จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเดินทางไปยังโรงพยาบาลค่ายอิงคยุทธบริหารอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีเชิญแจกันดอกไม้พระราชทานและตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบเอกสถาพรกล้าจริงพลทหารพัชรพลวิจิตรโสภาพลทหารไตรวิทย์นุ่นด้วงและพลทหารธรรมรักษ์จิ้วบุญชูเจ้าหน้าที่สังกัดกองบังคับการควบคุมสุริโยไทยและกองพันทหารราบที่ 151 ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกัน ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญแจกันดอกไม้พระราชทานและตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่พลทหารเจษฎาศรีสำราญเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดกำลังพลกองบังคับการควบคุมสุริโยไทยขณะเคลื่อนย้ายยานพาหนะออกจากหน่วยภารกิจเบิกรับเครื่องแต่งกายสนามบริเวณเส้นทางถนนสายเอเชียหมายเลข 42 บ้านตันหยงดาลออำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2566 การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ประชาชนและเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บทุกคนอย่างหาที่สุดมิได้ วันนี้เวลา 15:30 น.ที่วัดบางนาราอำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพสิบเอกสุภกรสิริเสถียรเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดกำลังพลกองบังคับการควบคุมสุริโยไทยขณะเคลื่อนย้ายยานพาหนะออกจากหน่วยภารกิจเบิกรับเครื่องแต่งกายสนามบริเวณเส้นทางสายเอเชียหมายเลข 42 บ้านตันหยงดาลออำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2566 ในโอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพนวดีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย